สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure สิบสอง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งสเปค ฟีเจอร์และนวัตกรรมที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับรถยนต์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวอย่าง Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการพัฒนาครั้งใหญ่ทางด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานที่คนไทยรอคอยกันอย่างมาก Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มาในภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เส้นสายการออกแบบถูกปรับให้ดุดัน สปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้นด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสานความหรูหรากับความสปอร์ตอย่างลงตัว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวยาวเข้ากับแนวกันชนที่ออกแบบให้มีความกว้างและให้ความรู้สึกมั่นคง ล้ออลลอยลายใหม่ที่ออกแบบให้มีความทันสมัย ช่วยเสริมบุคลิกโดยรวมให้ดูเท่และแตกต่างอย่างชัดเจน ห้องโดยสารภายในของ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้หรูหราและกว้างขวางมากขึ้น วัสดุที่ใช้ตกแต่งเน้นความพรีเมียม ทั้งแผงคอนโซลที่ดีไซน์แบบชั้นเลเยอร์ การตัดเย็บหนังที่ละเอียดและมีคุณภาพสูง มาพร้อมหน้าจอแสดงผลกลางแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพงรอบทิศทางที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายและปรับการควบคุมได้สะดวก รวมถึงมาตรวัดดิจิทัลที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนและทันสมัย ด้านขุมพลัง Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ โดยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินรุ่นปรับปรุงที่เน้นความประหยัดน้ำมันและความทนทาน รวมถึงอาจมีรุ่นไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้ามาเสริม เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคในยุคใหม่ที่หันมาให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและความยั่งยืน ระบบเกียร์ ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดีขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดหรือโหมดสปอร์ตเพื่อการเร่งที่ทันใจ ในด้านความปลอดภัย Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense ที่จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง มอบความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีการใส่ใจในเรื่องของความสะดวกสบายและการใช้งานจริง Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบกุญแจอัจฉริยะ Push Start ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี และ Type C หลายตำแหน่งระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างและปรับพับเบาะได้ตามความต้องการ เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองและการออกทริประยะไกล ในด้านการขับขี่ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีช่วงล่างที่สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนน มอบประสบการณ์การขับที่มั่นคงและมั่นใจยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำตอบสนองได้รวดเร็วช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ง่ายทั้งในเมืองที่การจราจรหนาแน่นและบนทางหลวงที่ต้องใช้ความเร็วสูง Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานรุ่นใหม่ที่ต้องการรถประหยัดน้ำมันและดีไซน์ทันสมัย ครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่นั่งสบายและปลอดภัย หรือแม้แต่คนที่มองหารถยนต์คุ้มค่าราคาที่มาพร้อมฟีเจอร์เกินตัว ถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่น่าสนใจและคุ้มค่ามากสำหรับตลาดปี สองพันยี่สิบหก เมื่อพิจารณาในภาพรวม Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่น่าจับตามอง ด้วยการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวหรูหรา ภายในที่กว้างขวางพรีเมียมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด รวมไปถึงมาตรฐานความปลอดภัยที่จัดเต็ม ใครที่กำลังมองหารถซีดานที่คุ้มค่าและครบครัน Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือการรีวิวสเปคและฟีเจอร์ของ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure สิบสอง ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันต่อไปครับ